สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้พาเข้าป่ามืดๆ เด้อค่ะ พามาส่องเบิ่งเห็ด นี่ มาเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ยุงก็หลาย นี่ มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอีหยังนี่ กำลังงาม ตาย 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 หลายคักอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เหลืองอุ้ยหุย พูน พูนเด้อพี่น้อง ซูมให้เบิ่ง มีแต่เห็ดเด้อค่ะ พูน ทางพูน พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งเห็ด คักแน่ปีนี้ คักอีหลี ส่วนหมู่มา หมู่บ่มามื้อนี้ มาสิพาย่างอ้อมๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เบิ่งแน่ล่ะ เต็มป่าอาญะพี่น้องเอ้ย กำลังออก อาทิตย์หน้าพอดีเก็บ พาเลาะทางนี้ อ้อมป่าหน่อยหนึ่งก็เต็มตะกร้าแหละ อันนี้คิดว่าเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 ออกสู่หม่องเอาโลดพี่น้อง ซูมให้เบิ่งเด้อนี่ ซูมให้เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง ตาสะออนแท้ เบิ่ง ดอกเห็ดกำลังงามพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยุงกัดข่อย อันนี้ก็สิเอาไปหล่อนอยู่เฮือนเด้อพี่น้อง อ้าย ยุงกัด สิหล่อนอยู่ป่าคงบ่ได้ดอกเนาะ ยุงมันหลาย มันค่ำล่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เห็ด อันนี้ก็เอิ้นเห็ดมันปูเด้อพี่น้อง เมืองไทยเฮาบ่มีดอก มีแต่สวีเดนกับยุโรปแถวนี้แหละ ใกล้ๆ กัน เดนมาร์ก นอร์เวย์ มาเด้อพี่น้อง สะออนคัก เห็ดออกคักปีนี้ ออกสู่หม่องก็ว่าได้ เบิ่งนี่ ออกกับหญ้าเฟิร์น โอ้ย ยุงก็บินเมิงๆ อยู่ เบิ่งนะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ยุง <laughs> ยุงยังตัวใหญ่แต่ยุง อันใดมันน้อยก็บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ยุงหายอีหลี ยุงตอม เฮ้ย มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง มีแต่เห็ดเหลืองอำลามพุ้น คักแน่ ปีนี้ขึ้นคักอีหลี เหลืองหุยหุย ฮอยกวางย่างเหยียบเป็ดเป็ด โอ้ย ยุงตัวใหญ่แฮง คันบ่มาเก็บมื้อนี้กะเน่าถิ่มเด้อพี่น้อง เพิ่นน่าสิออกตั้งแต่เดือนที่แล้ว บ่ได้มาส่องเพิ่น จนเพิ่นบานหมด มาป่าเอาเสื้อแขนยาวมาอยู่ แต่ว่าหังมันบางเด้พี่น้อง ยุงก็หีดติล่ะ ยุงมีแต่ตัวใหญ่ๆ สิเก็บเอาแต่ดอกใหญ่มันเด้อพี่น้อง ดอกน้อยมัน แล้วก็มาเล็มเอามื้อหลัง มื้อนี้ก็ออกมาค่ำๆ เบิ่ง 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 มันเฒ่าหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ ยุงบินเข้าตา จั่งใดก็สิหวบเอาก่อนแล้วเด้อมื้อนี้ ทนยุงบ่ได้ ยุงหลายแฮง พู้นบินเม็งๆ ข้างหัว ข้างหู มาเข้าป่าผู้เดียว มีแต่เสียงนกแก๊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 กอยู่ เป็นหมู่ บัดหลังสิได้พกยากันยุงมานำนี่ มื้ออื่นก็สิไปหาหมอเด้อ ก็สิบ่ได้มา ก็เลยต้องมาเก็บก่อนมื้อนี้ เห็ดมันปู เอาไปผัดใส่เนยเด้อพี่น้อง แซ่บ ชอบกินแต่ใหม่ๆ เด้อ มาดามนี่ เก็บใหม่ๆ กลิ่นหอม เออ เสียงนกบิน เมง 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 แม่นตัวน้อยๆ กัดซ้ำแต่หม่องเก่าๆ โอ้ย นอนอ เหยียบเห็ดมุ่นหมดล่ะ ฟ้าวนำยุงกับฟ้าวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็สิฟ้าวเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแบบมุ่นๆ มื้อนี้ พี่มาเบิ่งป่านี่พี่น้อง เห็นปะ มา คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า หรือบ่นั้นก็สิพาย่างให้มันครบ พี่ มันออกมาทางนอกพี่น้องเอ้ย ป่านี่น่าจะมีอยู่ โอ้ย ยุงกัดหลาย คัน ยุงเหลืองพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้ยุงมันกัดหลาย แต่ก่อนก็ออกแถวนี้ นี่ออกมาทางแจ้งๆ ยุง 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 ป่ามันเริ่มฮกแล้ว แต่ก่อนไม้มันน้อยๆ ป่ามันก็เริ่มฮก แต่ก่อนก็ออกอยู่นี่เต็ม เดิ่นนี่ ปีนี้ก็บ่เห็น หญ้ามันฮก เดี๋ยวสิพาไปทางพุ้นเบิ่งเนาะพี่น้อง เผื่อมันมี เดี๋ยวเราวนไปเก็บหม่องเก่าเราก่อน ฝนมันตก แล้วยุงมันก็ซุ่ง พุ้นในป่าพุ้นบ่ ก็เบิ่งนำป่า น่าสิออกใต้ฮ่มนี่บ่มี ยุงหลายแฮงพี่น้อง พุ้นในป่าพุ้นก็เหลืองหุยๆ อยู่ อ่ะ คลิปนี้จบแค่นี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อน เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งคลิปต่อไปเนาะ ฝากกดติดตามในเด้อจ้าเด้อ แล้วก็พากันมาหาเข้าป่าเก็บเห็ดเด้อ กำลังออก